เอาผักไหมอ่ะไม่ได้เอาผักเข้ามาผักชีเข้ามา
น้ำจิ้มแซ่บ เราจะกินข้าวไงล่ะ
น้ำจิ้มแบบ
<laughs> อยากกินข้าวใหญ่ เต็มแห้งจ้ะมื้อนี้มีจังเครื่องใน ตับหัวใจเลือด ไก่ต้ม ไก่ทอด น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวจ้ะมื้อนี้ เฮ็ดหยังกินจ้ะมื้อนี้
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เฮ็ดเองเด้อพี่น้องพี่ดีจะเฮ็ดทั้งไก่ต้ม แล้วก็
ไก่ทอด
ไก่ทอดอันนี้ พี่เล็กกำลังตำน้ำจิ้ม
ตำน้ำจิ้ม
นะ เขากำลังหุง
สูตรแรกมักจำจ้ะ
หอนห่วยๆ
ว้าว
โอ้ยหอมขิง <laughs> ความหอนตำนาตึงมาหนึ่ง โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวรอชมคลิปกินแล้วจ้ะแต่แสบแน่นอนมื้อนี้ ข้าวไม่สวยมากเลย
มื้อนี้เขาใส่มะลิคัดเอแล้วจ้ะ
มารีขัดเอจ้ะนี่
ของร้านข้าวทิพย์
ได้เกรดเอเด้อมารีอันนี้เรียนเก่งขนาดได้เกรดเอ
<laughs>
รอชมจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาเด้อมากินบัดนี้แล้ว เราต้องมีช้อนกลางเด้แนวกินเฮาหลาย ตามน้ำจิ้มเนาะตอนนี้เนาะ
จ้ะ
ข้าวมันพุทธจาน ข้าวมันไก่จ้ะ พี่ลี่ขอซิมไก่ทอดก่อน เอานิซ่าคือหายถึกย่ามแท้
อันดับแรกต้องชิมข้าวก่อน
ก่อน
น้ำซุปก็มีแล้วจ้ะ
ตักใส่ อันหลายเติบเนาะจังบ่ได้ตักดู เลือดโอ้อีหลาคือมาหายถึกย่ามแม่เนาะ เลือด แล้วก็ไก่ต้ม นี่
น้ำซุปเอาตรงนี้ไหม
แม่นเฮ็ดจั่งซี้มันจั่งสิ
น้ำซุปแบบ
มาพี่น้องโอ้
พอดี
แซ่บแน่นอน ชิมไก่ทอดจ้ะคำแรกมาจ้ะแซ่บๆร่วมกัน
เอาผักไหมอ่ะไม่ได้เอาผักเข้ามาผักชีเข้ามา
น้ำจิ้มแซ่บ เราจะกินข้าวไงล่ะ
น้ำจิ้มแบบ
<laughs> อยากกินข้าวใหญ่
ทานมาพี่ดี มี
เออ เต็มที่
น้ำซุปก็มีนะ
ให้กินเองมัน สะใจเนาะ
อันนี้
เมื่อจักบาทเล็กให้กินเองเฮา ฮอดร้อยบ่
ถึงสิแต่ไม่ถึง200อ่ะ
ฮอดร้อยแต่บ่ฮอด200จ้ะ
ใส่เต้าหู้เยอะ เต้าเจี้ยว
ข้าวพอดี มักจังซี่ล่ะ บ่มันหลาย ใส่ช้อนกลางว่ามันหลายจ้ะ กินบ่หมดหรอก นี่แต่งไปสู่พี่น้องกินนำ น้ำซุปแซ่บ
ปรุงแบบไม่ชิมมัน กะเอา
น้ำจิ้มตัดหวานนิดนึงอ่ะ กินนิดนึง
เพราะตอนทำไม่ได้ใส่น้ำตาลไงลืมใส่น้ำตาล
น้ำจิ้มด้วยน้ำตาลจ้ะ แต่ว่าแบบรวมๆๆคือแซ่บ
ที่แรกอยากกินไก่ต้มน้ำปลาเลยค่ะเอาไปเอามาจากไหนไม่ได้เป็นข้าวมันไก่
เมนูเปลี่ยนได้ หน้าที่จ้ะเขาเป็นได้บ้าง ต้องให้แซ่บเนาะ ไก่ทอดก็แซ่บ ใส่สิแล้วก็ คลุกๆเลย
กินได้สองคำนี่
จัดเต็มให้ยังจ้ะ สลับสับเปลี่ยนไปจากเมื่อวานกินง่ายง่ายง่ายมีข้าวกับแจ่ว นี่ก็จัดเต็มข้าวมันไก่
อร่อยข้าวหมดจาน
อร่อยสุดใช่ป่ะไก่ทอดไหมที่หนึ่ง ไก่ทอดกับน้ำจิ้มนะเข้ากัน
ตับก็อร่อยนะ
ตับเข้าไป ไก่ต้มกับใส่ด้วยกินด้วยนะ น่าสั่งข้าวมันไก่มาสั่งกับไก่ต้ม2 นาทีเอาไหม ตับ ไก่ทอด
เวลาสั่งกินเรากินแต่ไก่ต้มนะเราก็แบบเน้นไก่ต้ม
แมน มาสั่งไก่ต้มกินแปลกเด้นอกจากที่กินไก่ทอดกับแซ่บแต่เป็นยังไม่น่าสั่งกินต้องสั่งไก่ต้มอัตโนมัติเลย คือว่าน้องมากินไก่ต้ม ถ้าสั่งไก่ทอดมันจะได้น้ำจิ้มมันไก่ไหม ไข่แข็ง ที่ลาบเป็ดเหรอ ไม่ใช่
แกงเส้น
อ๋อ
สไตล์ แล้วก็ตาม
อืม โอ้ยลืมเปิดน้ำซุปมาอยู่เป็นแค่ อืม ส่วงคอเลย จะรอเลย เอาไปแล้วจ้าพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ